An enemy has been defeated.
ไปไปไปเธอครับผมอ้าวอ้าวอ้าว
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
แค่นั้นแหละ
Have defeated an enemy.
คมครีบสังหาร
เฮ้ย
วารีสังหาร
เฮ้ย
You have defeated an enemy.
สวยสวย
An enemy has been defeated.
ฮึบ ไป let's go โกลเด้นเติมเกม เติมเงิน RoV ถูก คุ้ม ยิ่งกว่าจัดโปรโมชั่น สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและ LINE เติม RoV บนเว็บเร็วที่สุด ใช้แค่ Open ID ในการเติมเท่านั้น และยังมีแพ็กเกจให้เลือกเติมมากกว่า 50 แพ็คที่สามารถเติมได้บริการ 24 ชั่วโมง พร้อมบริการเติมเงินมากมาย เติมได้เติมดี เติมถูกทุกเกม ต้องโกลเด้นเติมเกม และยังมีบริการบัตรเติมเกมด้วยนะครับผม สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม วันนี้เราอยู่กับฮีโร่ที่มีชื่อว่า Airi นะครับผมมาครับ
ศัตรูไปด้วยกัน
Airi เจอกับมอทอนไลน้ำมันนะครับผมหรือมอทอนนั่นเองนะครับผมทุกคน
เจ้าได้ยินเสียงจากเมืองบาดาลไหม
ก็ไม่รู้ว่าจะชนะหรือเปล่าเกมนี้ก็ต้องมารอดูกัน เจอกับมอทอดว่ะทุกคน มีคลิกแน่คลิกแน่เอาไว้อยู่นะตบเฮ้ยเอนดอร์กับเพนมันจะแย่งกันป่านะ เหมือนเขาจะแย่งกันป่าว่ะทุกคน เพนกับเอนดอร์ แสดงว่าโลมิงไม่น่ามีนะครับผม
สู้เขาสิวะอีหญิง
โอเค ไม่รู้ว่าหยิบมาทำไมแล้วก็ไปเวรเลยแล้วกันนะครับผม แต่ผมมาเจอโอเวอร์แครี่ของตัว
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ได้ไหมเนี่ย พอเลส
ชัยชนะต้องเป็นของข้า
ไปแล้วน้องพี่ไปแล้วน้อง จักรู อ้าวอ้าว อ้าวอ้าวผมต้องรอเลทเลย Airi แบบ ไม่ได้เล่นนานเหมือนกันนะ ถามว่าไม่มีคนหยิบมาเล่นเลยดีกว่าว่าง่ายๆนะครับผม Airi เรา น้อยมาก
คมครีบสังหาร
น้อยที่จะเล่น
ให้แบกไหมข้าเก่งนะ
โอเคแต่ว่ามันก็ยังมี โอกาสที่ชนะอยู่นะครับผม โอ้ยไม่โดนว่ะด้วง ถ้าโดน ถ้ายกโดนอะ แจ่มเลยผมบอกเลยจังหวะเมื่อกี้ โดนในตบแน่นอนนะครับผม ไปแล้ว
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
มาทอดไหน อ๋อโอเคดักผมอ่ะ คุณดักผมไม่ได้อะไรหรอกครับผมคุณมอทอด แล้วผมจังหวะนี้ด้วงเราคลิกแนกเราบินเข้าหลังแล้วจังหวะเอเลนดอร์หายไปแล้วครับผมจังหวะนี้ตบไปตบเบ้าพื้นยังไง
เจ้าได้ยินเสียงจากเมืองบาดาลไหม
ไม่มีใครอยู่
จับข้าให้ได้สิ
วีล่าอุ้ยเฮ้ยดอบ ไปบนไหวยังวะเอามาเพนนี่ว่ะ
ข้าพร้อมสู้ศึกแล้ว
ผมต้องลากบัวมาให้ก่อน ไม่งั้นโดนเวทบูแน่นอนโอเคสวยดิ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
คุณหมอทอด คุณหมอทอดคุณยังหาเรื่องผมอีกเหรอ มันร่วงไม่น่ารอด
An ally has been defeated.
ตัดหน้า
คมดาบของข้ามีไว้เพื่อปกป้อง
ไม่ตัดหน้า โอ้ไม่น่าทันว่ะ
An enemy has been defeated.
ไป
An ally has been defeated.
ไปเถอะครับผมอ้าวอ้าวอ้าว
An ally has been
คุณหมอทอด
ป้อมเลนกลางของเรา
defeated.
คุณหมอทอดคุณ
An
ถูกโจมตี
หนีไปไหนคุณหมอทอด
enemy has been defeated. You have defeated an
สุดยอด
คืออย่างน้อยไอฮอนก็ได้
enemy.
สิ
1คิวแล้วครับผม เดี๋ยวจะออกเป็นดาบแดงก่อนแล้วกันนะตัดเลือดถามว่าตัดเลือดมันก็สำคัญอยู่นะ แต่ดาบแดงมันสำคัญกว่าสำหรับผม
ให้แบกไหมข้าเก่งนะ
นั่นแน่ ถือซะใหญ่เลยมีเล่มมีเล่นโตโต โตไปไหนนะมีดเราน่ะ โอ้ยนี่ก็ ยิงไม่เลิกเลยเฮ้ย ช็อตลัดตึงๆช็อตลัดตึงๆ ขอบคุณที่ตีให้ขอบพระคุณมากครับผม
An enemy has been defeated.
เฮ้ยอย่าควงนี่อย่าควงดิ บอกว่าอย่าควงดิเพื่อนเฮ้ย อยู่หรือเปล่า ไม่อยู่โอเค <coughs>
จับข้าให้ได้สิ
กลาง ดักปะเนี่ย โอเคไม่ดักนะ มันจะเข้าสี่ใกล้สี่ทีแล้ว
วัดปะล่ะ
แล้วเลนกลางผม เฮ้ย
วารีสังหารหมู่มารเจ้าสูญสิ้น
เอาดิ กลัวปะล่ะ
An ally has been
กลัวปะล่ะกลัวกลัวกลัว
จับข้าให้ได้
defeated.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันติดกอแตกไง
สิ
ผมต้องกลัว
An enemy has been defeated.
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
เดี๋ยว
เจ้า ได้ยินเสียงจากมโนบัลลังก์ไหม
super creep กำลังถูกส่งออกไป
An ally has been defeated.
อันตีผมใช้ไป ด้วยดิ อะไร
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
อะไรอ้าว อ้าว
มัจฉาร่ายรำ
ตายนะอ้าวผมกดอ่ะผมกดอ่ะเอาดิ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 
ป้อมเลนกลางของเราถูก
อะไรยังไง
จับข้าให้ได้สิ
โจมตี
กลางแตกแน่นอนจังหวะนี้ ไม่มีใครดูด้วยนะกลาง
Your tower has been destroyed.
เฮ้ย ต่อปะล่ะต่อเปล่าเพนต่อเปล่าต่อเปล่า
คมครีบสังหาร
โอ้โห
You have been defeated. An enemy has been defeated.
แต่ผมไม่เข้าใจ เล่นล่างเอ้ยไปกด3ตัวเอาเจริญไอ้แม่ย้อย กดมาด้วยกัน3คนป่าวะผมว่าใช่ ใช่แน่ๆ เดี๋ยวเพนรอผมก่อน
ป้อมเลน Dark ของ เราถูกโจมตี
Your team has destroyed a tower.
แต่บนไม่น่าทันแล้ววะ
Your tower has been destroyed.
ไม่ทันยิงบน ผมไปยังไม่ทันเลยเพื่อน
ฝากดูแลป้อมด้วย
มัจฉาร่ายรำ
ไล่ให้ดีกว่า ไอ้ป้อมดิป้อมดิเอ้ยป้อมอย่าไปกลัวดิดู
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
แค่นั้นแหละ
You have defeated an enemy. An ally has been defeated.
ไหวปะวะ
An enemy has been defeated.
มัจฉาร่ายรำ
เฮ้ยป้อมดิตัดเวฟแล้วเพื่อนป้อมไปดิเอ้ยอย่าไปกลัวดิ carry อะไรวะน่ะ โอ้ยิงธรรมดาก็ตายแล้วมั้งป้อมน่ะ
Your team has destroyed a tower.
อุตส่าห์ตัดวงตัด wave ให้เพื่อให้เอาป้อมง่ายๆ
Shut down.
เรียบร้อยด้วงเรามันไม่ตายเกิด
ให้แบกไหมข้าเก่งนะ
ให้แบกครับเปล่าเก่งนะข้าเก่งนะ ก็พอตัวไม่ชมหรอกอเลเตอร์เราจังหวะนี้สวยเพื่อน สวยเพื่อน
An enemy has been defeated.
สวยงาม ผมถึงก็ต้องฟิกไปเพราะว่า skill การจ่ายไม่ถึงนะ
คมครีบสังหาร
เฮ้ย
วารีสังหาร
เฮ้ย
หมู่มารจง
You have defeated an enemy.
สูญสิ้น
ไปแล้วจ้า ป้อมต่อแล้ว จ้า
Your team has destroyed a tower.
โอ้โว้ โว้โว้ กลับบ้านแล้วน้องใครอยู่ก็อยู่
An ally has been defeated.
ไอ้ละดวงเขาตายบ่อยจังอ่ะเพื่อน
ชัยชนะต้องเป็นของข้า
ดวงช่วงนี้เหมือนเราจะหิววะเนี่ยลงไปคุยกับร่างม่วงบ่อยๆยังไงโลกิจับ
An enemy has been defeated.
อเลเตอร์ตึงจ้า ตึงฮัฟฟู มีหน้าเราจังหวะนี้ยังไงจะการเลเตอร์ได้หรือเปล่าเขาจังหวะเขาควงเคียวไป
เจ้าได้ยินเสียงจากเมืองบาดาลไหม
โอ้เลือดคือเหลือขนาดนั้นอย่าสู้
คมครีบสังหาร
ไม่ผมก็ไม่สู้เหมือนกัน โอ้ยนี่ก็ใส่ไม่ยั้งเลย ผมว่าดันเวฟด้วยเนาะ ดันคลิปด้วย แต่เลือดเหลือเท่านี้ไม่แน่ใจว่าจะจบ จะกันได้หรือเปล่าเดี๋ยวผมอะกลับบ้านดีไหมเนี่ยกลับไม่กลับกลับไม่กลับไม่กลับกลับไม่กลับ
คมดาบของข้ามีไว้เพื่อปกป้อง
จับสวยนะ จับสวยเพื่อน
วัดปะล่ะ
An ally has been defeated.
แต่ไปเติมไม่ทัน
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ไม่ผมรอดูเอเดอร์อยู่ เดี๋ยวใจเย็นเพื่อนมีหน้า ใจร่มๆ
Slayer have evolved.
ไอ้ละหม้อทอดเขา
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ดัน เวฟเก่งใช่ไหม
เหือ
เอาดิผมไม่ตัดเลือดนะคุณจะสู้กับผมเหรอ
Ultimate.
คมครีบ
An ally has been
โอ้ยแล้วบนโดน
ขอโทษด้วย
defeated.
จังหวะนี้ยังไง
กลับไปกันบ้าน
มังกรไม่เอาอะไรไม่เอาเลยนะผม ทีมผมไม่เอาอะไรเลย
ชัยชนะต้องเป็นของข้า
เฮ้ยเบื่อหม้อทอดว่ะ เบื่อจริงเนี่ยไอ้หม้อทอดอะไรน้ำมันเนี่ยไม่ปล่อยเลยว่ะเพื่อน
ป้อมเลนมังกรของ เราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
จับเร็วไป
คมครีบสังหาร
เดี๋ยว โอเคเดี๋ยวผมไล่มันหนีไปแล้วโอเคสวย
วัดปะล่ะ
ไล่ล่างแล้วกันเอา
ระวัง Abyssal Dragon ให้
Dark นู่นมันเอา Dark นู่น
เจ้าได้ยินเสียงจากเมืองบาดาลไหม
Dark เรียบร้อย จังหวะนี้ยังไงเอเลนดอร์หลบรอดไปแล้วเฮ้ยยอนไม่ไปกับเขาวะยอน
ไร่รำ
An enemy has been defeated.
ไอ้ยอนมันลายวะยอนไม่ยอมไป ตอนแรกก็นึกว่ายอนจะไปแต่ยอนไม่ไป โอเคแต่ยังไงก็เลนล่างโอ้
คมดาบของข้ามีไว้เพื่อปกป้อง
ไอตัว ผมเบื่อไอตัวเล็กๆอ่ะ เบื่อจริงนะถ้าเราได้เออว่าโอเคแต่เขาได้อะ เอาแล้วผมจังหวะนี้เหมือนเขาจะไล่แล้วนะ <coughs> เหมือนเขาจะไล่เหมือนเขาจะไล่เขาจะไล่ สวยสวย
An enemy has been defeated.
ฮึบ
Enemy ultimate.
ไป let's go
Enemy double kill. Ultimate.
เอ้ยดอไอดอไอดอไอดอโดกลับบ้านดีครับ
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
กลับบ้านไว้ก่อน
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ดวงดวงใจเย็นดวงเรียบร้
An ally has been
อย
ขอโทษด้วย
defeated.
โอ้ละดวงคุณนายเป็นป่าเพื่อน สวัสดีครับผม
Enemy double kill.
สวัสดีครับผมพับ เกมมิ่งสวัสดีครับ เฮ้บไม่โดน
สู้เขาสิวะอีหญิง
โอ้เราตายบ่อยเกินนะดวง อยู่ไปเนี่ย หายหน้าหายตาไม่พี่หายหน้าหายตาไปนานนะ เดี๋ยวกลับมา stream แล้วแหละเดี๋ยวกลับมา stream แล้วเดือนหน้านะครับผม
เจ้าได้ยินเสียงจากเมืองบาดาลไหม
ขึ้นถึงคอนยังเราไปคอนยัง ไปไหนแล้วได้ไหนแล้วไป
วารีสังหารโมมารจงสูญสิ้น
โอ้เยอะไปเยอะไปเยอะไป โดนไหมเนี่ย เฮ้เลย สวยดิ
คมครีบสังหาร
ไปแล้วจ้า อีไปแล้วน้อง
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
ผมช่วยได้แค่นี้ป่ะ ตายตายตาย
Enemy ultimate.
ตายแง่แก่ตายได้ครับผมได้เลยได้เลยครับผมน้องชาย
มัจฉาร่ายรำ
Your tower has been
ให้แบกไหม
เลิก
destroyed.
ข้าเก่งนะ
ฟาร์ม เอ้ยจะไปอีกแล้วนี่ไอฮอน
ป้อมในของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
ไม่มาว่ะเฮ้ยอุตส่าห์ดัก
คมครีบสังหาร
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
อุ้ย
Down.
เราไม่มีใครเอาคลิปเจริญ เรียบร้อยล่วงอีกแล้ว ป่าแล้วก็ทำหน้าที่ได้อย่างดีมากเลยครับผม ฟาร์มไม่เลิก ไอริมันสู้ได้เหรอ
Now put your hands in the air, shake your body Slow. Go on and bring it back like you never did it before. Keep your hands in the air while you drop.